สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นไลฟ์สไตล์ประจำวันนะครับเป็นวันที่ไม่ใช่วันตลาดนัดผมก็ จะดูแลหน้าที่เปิดบทเพลงเบาๆให้ เพื่อนๆพี่น้องชาววงการพระเครื่องสนามพระเครื่องอตก.เมืองนนท์นะครับโดยบอลบารมีพ่อแก่ซึ่งเป็นเจ้าของประธานสนามพระเครื่องแห่งนี้ครับผมก็มีหน้าที่ช่วย บอลบารมีพ่อแก่ในการดูแล วันนี้ก่อนที่ผมจะไปทำพิธีอาบน้ำมนต์ให้กับพี่น้องของเราที่ได้รับความทุกข์ร้อนในเรื่องของ ไสยศาสตร์ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะเชื่อเรื่องแบบนี้ผมก็ตรวจสอบก่อนเรียบร้อยแล้วมีกระบวนการครับ เนื่องจากว่าคนไข้ของเราไปพบแพทย์โรงพยาบาลดังๆเอกชนรัฐบาลมามากมายหลายแห่งก็ไม่พบสาเหตุของโรคและไม่สามารถรักษาได้ประกอบกับคนไข้พี่น้องของผมเนี่ย ท่านได้ไปหา พระคุณเจ้าต่างๆที่มีวิชาอาคมหรือจะเป็นฆราวาสที่เป็นหมอมดหมอผีต่างๆ ก็ใช้เวลาถึง2 ปีนะครับหมดเงินไป7 หลัก ก็สอบถามกันแล้วมีความสงสารนะครับสงสารผมก็เลย ตัดสินใจ ช่วยไปก็ไม่มีอะไรครับอำนาจแห่ง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณประกอบกับ คุณงามความดีบารมีในตัวเราก็คือบารมีความดีที่ผมพูดอยู่ในคลิป แทบทุกคลิป นะครับบารมีความดีอำนาจแห่งสมาธิที่เราปฏิบัติที่เราฝึกของเราไว้ ผสมกับพุทธาคมนะปรากฏว่าอาการผ่านไป3 วันอาการทุเลาขึ้นเรื่อยๆจน7 วัน เกือบ2 สัปดาห์10 วัน นะครับก็อาการหายไป 90% นะครับก็มีความรู้สึกว่าดีใจครับมันเป็นเรื่องบังเอิญที่เขาหายนะครับก็วันนี้ผม ก็มีนัดที่จะต้องอาบน้ำมนต์เป็นวาระที่2นะครับเพื่อล้างให้หมดสิ้น นะครับการล้างเนี่ย มันก็ต้องมีการป้องกันด้วยซึ่งเป็นกระบวนการวิธีวิชาที่ผมร่ำเรียนมาครับอันนี้มันก็ไม่ต้องอธิบายกันเป็นว่าอยู่ในกระบวนวิธีการที่ผมต้องทำนะครับ ก็ช่วงบ่ายนะครับก็ทราบว่าจะมารับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมของไว้ เป็นแค่สายสิญจน์ธรรมดานะครับที่ซื้อจากร้านสังฆภัณฑ์แล้วผมก็มาอธิษฐานเสร็จแล้วก็ทำไว้ให้โดยเฉพาะ ก็คือทำเป็นสำหรับสร้อยคล้องคอในการที่จะ ป้องกันและขับไล่ นะ ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับทำเสร็จไปแล้วสวดอยู่3 วัน 3 คืนนะ3 วัน 3 คืนก็จะเป็นสร้อยเส้นแบบนี้ดูไม่มีค่าไม่มีราคาหรอกครับแต่ว่าถ้าผู้ที่ป่วยนะ ผู้ที่เขามีอาการนะเขาจะสัมผัสได้รู้ได้นะครับก็เตรียมไว้ให้ พี่น้องเราที่เจ็บไข้ได้ป่วย ตอนแรกผมก็ทำให้ไปแล้วช่วงแรกเพียงแต่ว่าอธิษฐานแป๊บเดียวแต่นี่อธิษฐาน3 วัน 3 คืนแล้วพันไว้กับ มีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับ วันนี้ผมก็โชคดีนะครับโชคดีมีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้นำเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดบ้านหนองชัยนาทซึ่งเป็นครูบาอาจารย์สอนวิชาผมวิชาหนึ่งมาตอนนี้ท่านยังมี ร่างกายสังขารท่านอยู่ในโลงแก้วที่วัดบ้านหนองอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทท่านสามารถไปกราบท่านได้นะครับครูบาอาจารย์ท่านนี้แหละที่ผมเรียกท่านในใจท่านก็ได้ยินนะครับที่ผมปฏิบัติท่านบีบนวดท่านอุ้มท่านมาโดยตลอดจนวาระสุดท้ายท่าน มรณภาพแต่ผมไปรบอยู่ในป่าไม่ได้มาก็เสียใจครับแต่ก็ไม่เป็นไรตรงนั้น เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ เหรียญอยากจะอวดครับอยากจะอวด เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับและไม่ใช่เหรียญทองแดงเป็นเหรียญเงิน เป็นเหรียญเงินรุ่นแรกซึ่งผมดีใจมากที่ดีใจมากนี่ก็คือว่าจำนวนการสร้าง เป็นเหรียญเงินรุ่นแรก สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2521นะเป็นเหรียญที่สวยมากเนื้อเงินสร้างเพียง99เหรียญอันนี้แหละที่ผม แปลกใจและปาฏิหาริย์ใจมากว่าทำไมผมจึงได้มานะครับขนาดเหรียญทองแดงนี่เขาก็หากันไม่ได้แล้วแล้วหลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านนี้หลวงพ่อเล็กอินทสระเนี่ยท่านจะจารอักขระ ท่านจะจารอักขระไว้ทั้งหน้าเหรียญหลังเหรียญ แน่นมาก เป็นเหรียญเงินครับ สร้าง99เหรียญ เหรียญเงินนี่ก็ราคาเหรียญทองแดงเนี่ยที่ผมสืบราคาในท้องตลาดก็อยู่ประมาณเกือบ10,000 บาท นะครับสร้างหลายพันเหรียญแต่เหรียญเงินนี่สร้าง99เหรียญซึ่งผม ประทับใจเอามาอวดเพราะว่าทำไมถึงมาได้มาถึงมือผมได้นะครับ ก็ ด้วยความศรัทธาส่วนตัวด้วยและเป็นลูกศิษย์โดยตรงของท่านด้วยก็มีประสบการณ์ของหลวงพ่อท่านนี้หลวงพ่อองค์นี้หลายรอบหลายวาระตั้งแต่สมัยที่ออกไปรบในป่า ชื่อท่านคือหลวงพ่อเล็กอินทสระ วัดบ้านหนองอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทผมก็ได้ไปเรียนวิชากับท่านแล้วก็ กับหลวงพ่ออีกท่านหนึ่งวัดศาลาขาวนะครับเป็นวิชาการประมาณนี้นะครับแล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพ่อผมที่สอนวิชาผมมาในสาย หลวงพ่อปานวัดบางนมโคซึ่งคุณตาผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ฆราวาสเรียนวิชาจากหลวงพ่อปานแล้วก็มาครอบให้พ่อผมพ่อผมก็มาครอบให้ผมผมก็มีความชอบมีความใส่ใจในด้านนี้ก็ติดตามหาครูบาอาจารย์มาโดยตลอดส่วนใหญ่ก็เป็นพระนะครับเป็นพระคุณเจ้าก็มีหลวงพ่อเล็กและหลวงพ่ออีกท่านหนึ่งเอ่ยนามไปท่านอาจจะไม่รู้จักอยู่อำเภอสัพยาชัยนาทเหมือนกันครับ จนมาเป็นผมในวันนี้นะครับชะตาชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับมีความตายเป็นของแน่นอนแต่สิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอและผมสัมผัสได้ก็คือไม่มีอะไรเหนือไปกว่าความดี สมาธิ สองอย่างนี้นะครับ ท่านจะทำอะไรก็ย่อมทำได้แต่การคำว่าทำได้นั้นไม่ใช่ว่าท่านจะต้องรวยเป็นมหาเศรษฐีอำนาจแห่งวาระกรรมบุพกรรมต่างคนต่างกรรมต่างวาระครับเดี๋ยวไปดูว่าผมทำอะไรในวันนี้ซึ่งอาบน้ำมนต์เดี๋ยวยังไม่มารับนะครับตอนนี้ ครับเราไปพบกันครับ
เขาแล้วหนูก็ทำได้หมดเลยนะอาจารย์ ตรงนี้เขาเห็นแล้วหนูเห็น
ตารางเหล็กทองแดงแก้งาแทงแก้กงจักทุสามานิแก้ผ้าและพยักผ้าตะพยนต์ ท่วนทั้ง12กลทุกภาษาโมนอท่อผัดอปูมแก้รูปแรงกาเลเคียวสุนัขเซนไซอาสังวุธาปูตะปาแก้อาถรรพ์ขนันปีผู้ตะผีพายตายหัวตายหาสังวุธาปุกตะปาแก้ฝังรูปประชาผีหน้าผีหลังให้บ้าให้ใบให้ใจร้อนรนมัวเมากะขะจะปะแก้ผีสระอันลับเขาทำให้หลงรักให้ชังให้ข้างให้กลัวมัวเมาพุทธังปัจจคามิธัมมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิแก้คุณผีและคุณคนทำไมบุญในความคร่ำครวญทำให้หัวเรรุอิติปิโสภควาติแก้คุณพิปอบตะกระและผีสมุกและหลงมะกูดส้มปล่อยฝังรูปฝังรอยถูทางสามแพร่งสวาขาโตวิญญูหิติแก้ลงชื่อจำหลักปักกลึงด้วยน้ำแกมด้วยความหงายน้ำปะทะแก้คุณพิแสดงกาแฟก็ทำทั้งหลายทายาโสโสทายะแก้คุณ คนมนดลเทพมนทิพยามนและคาถาสุปฏิปันโนโลกัสสาติแก้ลงชื่อจำหลักปักกลึงด้วยน้ำแกมด้วยความหงายน้ำปะทะ แก้คุณพิษแสดงกาแฟก็ทำทั้งหลายทายาโสโสทายาแก้คุณคนมนดลเทพมนทิพยามนและคาถา กูจะอ่านทุพพระเวททั่วทั้ง 84,000 มาทำขันก็ครับครบกูจะถอนสารพัดที่ครูหมอเรียนทำกลยนฝูงผีไม่ทานทน เทพยดาอันรับสินบนก็กลับถอนเผาหนามอันเขาทำให้เลิกศูนย์หุลูหุลูหุลูสวาหาย นังปิสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอิทัสเนหะพมสเนหะเยสีสเนหะ ราชเทวีมณีรัตังปิยังมามะพุทธสังนินาจาริตินะอาระหังสัพพลาพังปฏิทิเม นะเลธาภิกุณะสังคัญจะ วโตสีมากตังวิมาตังสุโตวันทินะเคลื่อนโมถอทุกคอนทาเคลื่อนยะเยื่อหลีหาย นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะมะโหพระมหาเถระตังแยติที่กูจะแก้ต้นอาโอแก้ภาพยนตร์ติเกรุมิแก้กงพยนต์เป็นรูปคนและรูปโผติไม่สาสะเต้าที่คือสาธุแก้รูปพยัคฆ์สิงเขียวอูจระเข้อันทำเล่และคนจากภาคอากาศแก้รูปทานจิตแก้รูป ธนียาแก้รูปธนากรแก้รูปกินรีและรูปกินนอนจัตตาโรอาวุธานิจสหรัตวัชรานิทางรุสวรรณคตายะพุทธังยะมนัสสะโนนาพุทธังอาโลกะสาธุราพุทธังจัตตาโรเตอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะสัพเพยขาปรายันติแก้คุณเพชรและหินแดงสัตว์นิระแก้ตารางเหล็กทองแดงแก้งาแทงแก้กงจักรทุสามานิแก้ผ้าลักยักษ์ผ้าสัพยนต์ท้วนทั้ง12คนทุกภาษาหมู่นอท่อพระนาองค์แก้รูปแรงกาลเกียวสนักคงแซ่อาสังวิชาผูกปยปะแก้คุณผีคุณคนละไม้บุญ มันจะออกอาการต่อต้านด้วยถึงหัวบางคนก็อาเจียนบางคนก็อาการที่มันจะเหมือนกันแตกต่างกันไปนะแต่นั่นมันรู้ว่าพอมาเจอปั๊บมันจะอาการเวียนหัวจะอ้วก
ที่หนูจะลุกแล้วอาจารย์ไหว
มันจะขาดใจ
จะพูด ใช่มันแบบ
ใจมันวิวน้ำมนต์เข้าไป
หนูเวียนหัวหนูไม่ไหวหนูจะลุกแล้วอาจารย์หนูไม่ไหว
ครับ
หนูจะเดินออกไปเลยก็จะรู้ว่า ว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ค่อยออกไปเยอะแล้วแต่ว่าเมื่อรอบที่แล้วจำได้เนาะดอกเทียนดำหมดเลย
แต่รอบที่แล้วยังไม่หนักเท่า
แต่อันนี้เหลือนิดเดียว